ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับวันดั้มซิ่ง ตรงไหนพอนี่เติม ถ้อยอยากใส่มันนี่พอ
เอาจ้อยจาก กุลาล้อมกุลาผู้ผู้ที่สอง จากผู้ที่สองวะผมนี่
อู้น่ะไกลๆมันน่ะโกกอยู่ข้ามันน่ะ แบกโกกอยู่ข้ามันน่ะ
เออนี่ละมอง นี่ละมองนี่ละมองผู้ที่สองนี่หนึ่งสอง
อันมองห้อยเลยห้อยรถเกี่ยวขามอยู่พุ่นน่ะ
งานงานงานนี้
โอ้ไปลองงานพุ่นมา
อ่ารอบ
ให้มันเสมองานกลางกันวะ
มันเสมองานเท่งกัน
นี่ก็มาถอยดินกับเสียเจ้ากับทีมงานยายขี้เหนียว ยายขี้เหนียวโปรเทคชั่น
ไม่เราแจ้งรถล่ะ
ก็รู้อ่ะ
ดันดันออกได้ก่อน
แม่งขนาดนี้ โอ้ โอ้ เอาขาขางนั้นว่าคำ ยกขึ้นยังไง
ต่างว่ารถล้มเยอะๆกันเลย
โอ้ต้องถอดหางออกรถเนาะมันไหว
โอ้ยสร้างเขาเห็นมาแล้วว่าจะใส่เขีย
โอ้ถอดหางออกรถนี่แก้ไม่คู่นี่ ต้องใส่หางดอก
ไม่ได้จะไปแก้แต่ เอาหน้าปัง
เสียต้นมาป่ะเนี่ย มาวันนี้ก็กลับมาหาน้องนิโม่เหมือนเดิม ซิงการ์เด้น ถ้อยเต็มหอนหวังไหนเนี่ยพอ
ฮะ
ถ้อยจักรถอ่ะ
ไปไว้ไปหลายอยู่แล้วทั้งในบ้านทั้งนั่น
โอ้แล้วถอนในบ้านน้ำ เขาในบ้านเขาใช้เขานี่เดียว
เออไปนี่ละนั่นไปนี่ครับไปนี่ไป
อืม มา หางรถเกี่ยวเนาะมาแจมาโค้งกับมุนน้ำยับเนาะ หรือเอ็นเต็มทิ้ง บ่ต้องห่วงหรอกหางบางมาเนี่ย เอ้า เดินนิ่มไหมเนโม่เนี่ย เลย ไปแล้ว
แม่กับผมนั่นนี่มานี่ไปกับผมนี่นี่มานี่ ยังว่าสงสัยนะ
จักแล้วครับ <laughs> เรามาแลนออกข้างนอกพร้อมไหม แลนเขาในบ้านพร้อมไหมเรามาไหม สิได้เอาดินใส่แล้วไหม <laughs> นี่ตั้งขึ้นนี่นะ เมื่อไหร่สิบ่มื่น นี่เด้ข่อยเห็นแล้วพอตอนมื่นก็มางของเพียงลงมาใส่
ของไปดิ
<laughs> น้ำก็มี โอ้สบาย ตักพุ่นนาย เก่าลงเอาบ่ ไปไหน ทอปลาปลาเด้ ถมรถได้ จังไหนก็แตก
แตกวะล่ะ
บ่แตก
รถดำเขาเดี๋ยว
มันทำไมไม่พอมันก็เหยียบแตกก็
ว่าหันกระจงดินหันแล้วมาถม มากบแมนแล้วก็เฮ็ดเริ่มๆไปหาตีนมาโคมัน
คุณลง เดี๋ยวคนมาแล้วคุณผมมาเจ๊ แม่นครับพ่อ เกือบแตกแล้วครับ แตกแล้ว
ตัวนี้เขาไปท่านแล่นขึ้นเขาจะดินมาใส่นี่มันเขาเป็นแล่นขึ้นพุ่นเขาเอาดินตัวนี้ใส่กับ
เอาดินมาถมใส่ครับพ่อ
นี่ถมนี่ดิ
ถมนี่
ถมนี่เอาไปให้สร้างผู้สานั่น
เอานี่แล้วก็
โอ้
เออ
เดี๋ยวกบกบว่าได้รถดำแลนลงว่าละไอ้
เออเพราะระดับมันแล่นลงได้
ดำแดงลงไหนบ้างกันเลย
ยากเขาอีก
ผมหัวใส่แอนพ่อ
คู่สะ
ผู้สามันผมเพียงนี้ผมเพียงนี้แต่ว่าของผู้สาพุ่น
อืม
เอาก็แล่นเขาในบ้านนี้
ในบ้านเจ๊เสี่ยวครับ
เดี๋ยวแต่เบิ่งกาอยู่หันประมาณว่ายี่สิบเที่ยว
แลนซอยสี่เสี่ยวจักบาท
เอ๊ะ
นี่ครับ
มันเพิ่นเว้ากันจังไดวะนี่ครับ
เจ้าของที่
ที่เฮา ว่าเขาเขาเอาใส่ตัวนี้ก่อนให้มันได้สั้นหนึ่งกันสั้นสองเขาจะค่อย ใส่สั้นสองตั้งแรกในบ้านก่อน มันยังสิบ่สูงมันนั่น
แอนน่าตังมาแจ้งเลยเจ้าจะเฮ็ดบัวไว้ได้ไอ้ข่อยเขามาเทเลี้ยงกวางมาเลยดิ
ได้ก็
บัวบอกไม่โคจะเฮ็ดเงินบัวไว้นะ
ก็จะได้เรื่องกับรถไถ
ไอ้
ครับครับ
ไอ้ไอ้
เอาถ้ารถลงของ
แม่น
เอ้ เดี๋ยวไว้รถออกมานี่เดี๋ยวกัน เดี๋ยวผมส่งไป ได้กันละ
ฮะ ยังเกาะ ว่ายังไงเกาะ ว่ายังไงเกาะ อืม ลองได้ไหมครับเพิ่งเปลี่ยนไดมา หมดไปห้าพันครับ <laughs> ซื้อไดใหม่เลย นี่ครับขุดจากนี่แล้วก็ไปถมไอ้ตรงบ่อน้ำเมื่อกี้เนี่ย ขุดตรงนี้ แล้วก็มาถมทำเป็นโคก ตรงนี้ครับ ตรงบ่อน้ำเนี่ย นี่ ตรงนี้ไปนี่ ไม่รู้ว่ากี่รถประมาณ สี่สิบรถมั้งตรงนี้ เต็ม เรียงกองเลย อัดกองไว้เลย แล้วก็ ค่อยเจียเจียเจียแล้วก็เอาดินเข้าไปในบ้าน เข้าในบ้านนี่ไม่รู้ว่ากี่รถ เขาบอกว่าประมาณยี่สิบรถ ไม่รู้ว่าเที่ยวเท่าไหร่ เขาว่าเราไม่เคยถาม <laughs> ส่วนมากวิ่งอย่างเดียวครับ จวดอย่างเดียว ไหนพอรองานไหนเนี่ย อ๋อ น่าจะขึ้นแววข้างบนครับ ผิดพลาดอีกแล้วเรา พูนข้างบน นู่นตรงวัวอยู่นู่นนะมั้ง ตรงนี้น่าจะตัดทาง ตรงนั้นน่าจะเหลือหญ้าไว้ให้วัวกินมั้ง ลมแรง ลมแรง ไม่ใช่ลมแรง ลมแรง <laughs> มากับเสียโจ้สองจันสองคัน ไม่สองจันสองคัน ไม่รู้ว่าเสียต้นจะมาไหม เมื่อเช้าผมโทรหาเสียต้น เสียต้นไม่รับ ฮู้ไกลเติบปะ เดี๋ยวเราขี่รถไปดีกว่า Go to โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เราจบไปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าอีก คลิปต่อไป น่าจะมันแน่นอนงานนี้ <laughs> โอเคครับ